นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีนำเสนอผลงานวิจัยระดับปริญญาตรี ผ่านระบบออนไลน์ร่วมกับมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษ MUKA York Senior Project Exhibition on SDGs ที่มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี ได้จัดกิจกรรมนำเสนอผลงานวิจัยระดับปริญญาตรี ประจำปี 2566 ผ่านระบบออนไลน์ โดยอาจารย์ ดร.อำนาจ เจรีรัตน์ ผู้ช่วยรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตกาญจนบุรี ด้านวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมนำเสนอผลงานวิจัยระดับปริญญาตรี ภายใต้คอนเซปต์ MUKA York Senior Project Exhibition on SDGs ของนักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีในรูปแบบออนไลน์ โดยคณาจารย์จาก University of York สหราชอาณาจักร เข้าร่วมรับฟังการบรรยาย และนักศึกษาจาก University of York ร่วมนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ภายใต้แนวคิดการผลิตบัณฑิตที่ตอบสนองเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ อาจารย์ ดร.อำนาจ เจรีรัตน์ ผู้ช่วยรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตกาญจนบุรีด้านวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีได้กล่าวว่า เพื่อให้นักศึกษาในแต่ละหลักสูตร เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบบูรณาการ นอกเหนือจากสาขาของตนเอง อีกทั้งยังได้พัฒนาทักษะการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ โดยนักศึกษาในแต่ละหลักสูตรต้องแสดงความสามารถในการนำเสนอผลงานวิจัยเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเติมเต็มทักษะทางด้านวิชาการและวิชาชีพของนักศึกษาแล้ว ยังเป็นการเติมเต็มทักษะทางด้าน Digital Literacy ตามนโยบายของมหาวิทยาลัยมหิดล และการผลิตบัณฑิตที่ตอบสนองเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีผลงานของนักศึกษาเข้าร่วมนำเสนอผ่านระบบออนไลน์ WebEx Application กว่า 100 ผลงาน และมีการมอบรางวัลการประกวดนำเสนอผลงาน ทั้งภาคบรรยายและภาคโปสเตอร์ ให้กับผู้ที่มีผลงานโดดเด่นอีกด้วย ซึ่งการจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานวิจัยระดับปริญญาตรีของนักศึกษา MUKA Senior Project Exhibition 2023 จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และในปีนี้ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี ได้มีความร่วมมือจาก University of York ของ UK ในการเข้าร่วมกิจกรรม และในปีต่อไป มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีจะมีการเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญและนักศึกษา จากมหาวิทยาลัยในต่างประเทศที่เป็นคู่ความร่วมมือ เข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นโอกาสอันดียิ่งของนักศึกษาในการได้นำเสนอผลงานก้าวสู่ระดับสากลอย่างยั่งยืน